สวัสดีจ้ะเด็กๆสายชั้นประถมศึกษาปีที่3เรียนจบไปแล้วสำหรับคลิป EP 2 นะลูกสำหรับคลิป EP 2 ก็ได้รับความรู้ไปในเรื่องของมาตรากฎใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็มีคลิป EP 3 มาให้ลูกได้เรียนต่อนะลูกได้ศึกษาต่อนะในเรื่องของมาตราสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะเดี๋ยวจะเป็นมาตราอะไรเนี่ยเรามาดูกันนะลูกนะ ก่อนอื่นนะคะเรามาสนุกสนานกับบทร้อยกรองชวนคิดพิชิตสมองนะคะเด็กๆจะเห็นบ่อยว่าคุณครูชอบนำบทร้อยกรองหรือว่าปริศนาคำทายให้เด็กๆได้ศึกษาแล้วก็พิชิตสมองนะคะเพราะว่ามันท้าทายอ่ะลูกนะคะอย่าเพิ่งเบื่อเนาะเรามาอ่านพร้อมกันดีไหม พร้อมกันเลยนะ 1 2 3 เร่ร่อน ใน ดอนดง พฤกษ์พงสวยห้วยละหาร ดุ่มเดินจนเนิ่นนานบัวเบ่งบานบังใบบอน วิหก ผกโผบินภูมิริน บินข้ามขอน ยามเย็นเห็นพังพรคราหลับนอนก็ค่อนคืน เรไร นั้นมากมี ยามราตรีนี้เย็นชื่น สุขใจ ไร้ขมขื่น ยาม นั่งยืนระรื่นมา คุณค่าป่าอนันต์มาช่วยกันมันรักษา ให้เพลิดเพลินเจริญตาเห็นป่าอยู่คู่เมืองไทยนะคะ เราอ่านบทร้อยกรองแล้วเราได้ความรู้อย่างไรพิชิตสมองอย่างไรก็คือให้เราได้คิดว่าคำที่คุณครูยกตัวอย่างในบทร้อยกรองเนี่ยเป็นคำมาตรากลมีคำใดบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะเด็กๆเนาะ มาแล้วคำในมาตรากลนะคะเรามาดูว่ามีคำใดบ้างนะลูกนะเร่ร่อนดอนละหาร จนเนิ่นนานบานบอน ผิน ภูมิรินขอน เย็น เห็น พังพร นอนค่อนคืน นั่นชื่นขมขื่น ยืนระรื่นคุณค่าอนันต์ กัน มันเพลินเจริญนะคะนี่คือคำที่ อยู่ในบทร้อยกรองเมื่อกี้นะคะลูกก็คือคำมาตรากลทั้งหมดนะคะต่อไป ต่อไปเรามาดูคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดได้แก่คำอะไรบ้าง คุณครูก็แค่ยกตัวอย่างคำบางคำมานะคะ ลูกคำที่เราอาจจะเคยใช้มาผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือไม่ยากเลยนะลูกนะมาดูคำแรกคำว่าผ่าน แว่นตา บ้าน ฝน จน ปืน ยืน นอน เย็น บ้าน บาน บิน หิน ตอน สอน เรียน ห่าน แผ่น แฟน ตู้เย็น บันได โลชั่น ยาสีฟันนะลูกนะคำเหล่านี้ก็เป็นคำในมาตรากลนะคะ ต่อไป ทีนี้ฝึกอ่านคำกันดีกว่านะ สังเกตว่าตัวสะกดนี่ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดหมดเลย นักเรียนดูคำที่มีตัวสะกดนะคะคำที่ เป็นคำด้านหน้าเขาเรียกว่าคำที่เขียนถูกต้องนะคะ นักเรียนดูตัวสะกดเราจะไม่เหมือนกันนะ แต่เวลาอ่านนี่เป็นเสียงนอหนูหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกนะลูกอ่านอย่างไร วานอ่านว่าวาน กุญแจอ่านว่ากุญแจ บุญคุณอ่านว่าบุญคุณ เล่นกลอ่านว่าเล่นกล การงานอ่านว่าการงาน นครอ่านว่านครนะคะลูกก็คำเหล่านี้คุณครูก็แค่ยกตัวอย่างมาให้ลูกดูความแตกต่างของตัวสะกดนะคะ ต่อไปเรามาดู เมื่อกี้คุณครูก็ยกตัวอย่างคำบางคำเสียงอ่านแล้ว แต่เรายังไม่รู้ความหมายของมาตรากลเลยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูความหมายนะคะคำที่มียอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาเป็นตัวสะกด จะออกเสียงเหมือนมีนอหนูสะกดนะคะคำเหล่านี้เป็นคำในมาตรากลนะคะ เช่นเดียวกับคำที่มีนอหนูสะกดเป็นตัวสะกดนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตรากลนะคะ เมื่อกี้คำมาตรากลที่มีนอหนูที่คุณครูยกตัวอย่างไป แต่ในเฟรมนี้จะมีตัวอื่นด้วยนะคะ ลูกสังเกตดูนะ มียอผู้หญิง มีนอเนน มีรอเรือนะคะ สังเกตด้วย เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะลูกคำแรก กำนัน ทนทาน อนันต์ พระจันทร์ ปืนกล โผบิน กุญแจ เชิญ เจริญ บุญคุณ รำคาญ สัญญา โบราณ บริเวณ คำนวณ บัณฑิต สัญญาณ เกสร โวหาร จราจรนะลูกเห็นไหมคะ มีตัวสะกดที่มีเสียงเหมือนนอหนูสะกดนะคะ เรียกว่าคำมาตรากลนะคะ สั้นๆนะคะแต่ได้ความรู้นะคะลูก คุณครูเนี่ยไม่ได้ให้แบบฝึกหัดทบทวนนะสำหรับเฟรมนี้คุณครูจะให้ลูกทำการบ้านในหนังสือนะคะลูกหน้า30ถึง32นะไม่กี่หน้าเองนะคะหน้าไหนที่เราทำได้ให้เราทำเองนะหน้าไหนที่เราทำไม่ได้ก็ ค่อยมาทำพร้อมกันนะคะลูกบางครั้งเนี่ยถ้าลูกถามคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะยุ่งๆไม่ได้ว่างนะคะลูกเพราะฉะนั้นเราต้อง นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะทำเองได้ก็ทำเองนะคะล่ะสำหรับคลิปออนไลน์นะคะ EP 3เนี่ยก็เพียงให้ได้ความรู้ของมาตรากลนะคะเดี๋ยวคลิป EP 4 ก็คงจะเหลืออีกหนึ่งมาตรานะคะมาตราอะไรเดี๋ยวเราค่อย ไปเรียนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ลูกๆตั้งใจนะคะแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอบ๊ายบาย